เกาะหมากเนี่ยเป็นหมู่เป็นเกาะในหมู่เกาะช้างและพื้นที่เชื่อมโยงนะครับผมเป็นเกาะที่มีพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับสาม ในหมู่เกาะของจังหวัดตราดนะฮะ เกาะหมากมีพื้นที่อยู่ประมาณสักสิบสามตารางกิโลเมตรหรือ เก้าพันห้าร้อย ไร่ในปัจจุบันมีประชากรอยู่ประมาณหกร้อยคนครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ ของเกาะหมากเนี่ยมาจากการท่องเที่ยว เกาะหมากเนี่ยมีระยะทางห่างจากฝั่งก็คือทางท่าเรือแหลมงอบอยู่ประมาณสามสิบเจ็ดกิโลเมตรนะครับผมอปทเราเนี่ยได้ร่วมกับทางรัฐบาลเยอรมันนะฮะ ผ่านองค์การ จี ไอ แซด ในการดำเนินงานพัฒนาเกาะหมากให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวคาร์บอนต่ำอันนี้เราดำเนินงานมาร่วมสิบปีละผมเข้ามาทำงานที่อปทในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เกาะหมากเนี่ยก็มีการดำเนินงานร่วมกับ จี ไอ แซด แล้วนะครับผมนี่คือตัวอย่างกิจกรรมการท่องเที่ยวนะครับที่อปทได้ร่วมพัฒนา กับทางผู้ประกอบการและก็ชุมชนในเกาะหมากรวมไปถึงหน่วยงานพันธมิตรต่างๆนะครับในระยะเวลาร่วมสิบปีที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมการเดินทางที่ปลดปล่อยคาร์บอนต่ำก็คือการส่งเสริมการใช้จักรยาน อันนี้ขอเท้าความไปเมื่อปีสักห้าสี่ตอนที่ผมไปเกาะหมากครั้งแรกเนี่ยฮะเกาะหมากเนี่ยเต็มไปด้วยมอเตอร์ไซค์เต็มเกาะเลยเพราะว่าการเดินทางสัญจรบนเกาะหมากเนี่ยก็จะมีให้เลือกอยู่สองอย่างหลักๆก็คือหนึ่งก็คือรถสาธารณะซึ่งก็ไม่ได้มีการบริหารจัดการ ที่เป็นระบบอะไรมากมายนักเพราะเนื่องจากว่าเกาะหมากเนี่ยเป็นพื้นที่เล็กๆถนนหนทางก็ไม่ได้เยอะมากนักนะครับผมอีกอย่างหนึ่งที่นักท่องเที่ยวนิยมใช้ในการเดินทางมากก็คือตัวมอเตอร์ไซค์นี่แหละเราจะเห็นว่าทุกรีสอร์ททุกโรงแรมที่พักเนี่ยจะมีมอเตอร์ไซค์ให้เช่ารวมไปถึงร้านให้เช่ามอเตอร์ไซค์นะครับก็จะเป็นภาพที่เห็นชินเลยในการไปเกาะหมากและเห็นมอเตอร์ไซค์วิ่งเต็มเกาะไปหมด จักรยานก็มีใช้บ้างอยู่เหมือนกันแต่ก็ยังไม่ได้รับความนิยมเท่าที่ควรนะครับเนื่องจากว่าเกาะหมากพื้นที่ก็ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นพื้นที่ลาดชันหรือว่าเป็นภูเขาอะไรมากนักแต่ก็มีพื้นที่ที่มีเนินอยู่บ้างหรือว่ามีความลาดชันอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับผมก็เลยอาจจะยังไม่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวในอดีตในเรื่องการใช้จักรยานในการท่องเที่ยวนะครับ รวมไปถึงกิจกรรมการท่องเที่ยวของเกาะหมากเนี่ยเราต้องบอกว่าเป็นต้นแบบในการส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยวที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเลยสไลด์นี้จะเป็นสไลด์ที่คลาสสิกมากไม่ว่าทำเรื่องอะไรเราจะพูดถึงเรื่องภารกิจของอปทก็คือประสานส่งเสริมสนับสนุนทำไมถึงต้องพูดถึงเรื่องนี้ครับแน่นอนครับอปทเราเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าของพื้นที่ในเกาะหมากอะไรเลย แล้วก็ไม่ได้เป็นเจ้าของภารกิจอะไรในเกาะหมากเลยพื้นที่ที่ดูแลเกาะหมากในฐานะเจ้าของพื้นที่ก็คือองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นตำบลเกาะหมากนะครับผม ส่วนหน่วยงานที่ดูแลตามอำนาจภารกิจเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยไม่เป็นเจ้าท่าก็ดีอะไรล่ะทรัพยากรชายฝั่งก็ดี รวมไปถึงเรื่องเกี่ยวกับด้านสิ่งแวดล้อมเรามีหน่วยงานหลายหน่วยงานที่ดูแลเป็นเจ้าของภารกิจอยู่บนเกาะหมากแล้วอปทเราเนี่ย เราเข้าไปใน หน้าที่ของหน่วยงานที่ประสาน ให้ทุกภาคส่วนเนี่ยมีการทำงานร่วมกัน เพื่อเกิดการพัฒนาการท่องเที่ยวยั่งยืนเราไม่ได้มีกฎหมายอะไรไปบังคับใช้นะครับนอกจากว่ามีแผนยุทธศาสตร์หนึ่งฉบับ เป็นกรอบในการทำงานของเรา แล้วเราก็ต้องใช้อาศัยอำนาจหน้าที่เราเนี่ยในการไปประสานให้หน่วยงานที่มีความเกี่ยวข้องเพื่อจะให้แผนนั้นนะเดินไปสู่เป้าหมายได้มาร่วมทำงานกัน แน่นอนครับหลังจากประสานแล้ว เราก็มีอำนาจหน้าที่ในการส่งเสริม ส่งเสริมเช่นเรื่ององค์ความรู้ก็ดีส่งเสริมเรื่องกระบวนการสนับสนุนอะไรต่างๆหรือกระทั่งส่งเสริมให้ภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วม เนี่ยอะไรที่เป็นข้อจำกัดในการดำเนินงานอยู่อปทเราก็มีหน้าที่ในการส่งเสริมแล้วก็ขจัดปัญหาอุปสรรคเหล่านั้นนะครับรวมไปถึงการสนับสนุน นั่นหมายถึงว่า สิ่งใดที่เขายังขาดอยู่สิ่งใดที่เขาต้องการให้เติมและไม่มีหน่วยงาน ที่ไปดำเนินการในเรื่องนั้นๆหรือว่าอะไรที่เป็นช่องว่างซึ่งหาหน่วยงานดำเนินการไม่ได้อปทเรารับหน้าที่เป็นหน่วยงานที่จะไปเติมสิ่งที่เป็นช่องว่างอยู่เนี่ยให้เต็มมากขึ้นนะครับผมแผนการดำเนินงานของอปทที่ดำเนินการขยะภายใต้เรื่องตัว Circular Economy เนี่ยนะครับผม เราก็มองว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือไม่กี่วันถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยครับเราควรจะต้องมี ฐานข้อมูล ที่สามารถนำมาใช้ในการพัฒนาเป็นแผนปฏิบัติการได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองในอนาคตว่าปี หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ เนี่ยเกาะหมากจะมีโรดแมพชัดเจนในการบริหารจัดการขยะว่าทำอย่างไร ขยะที่เกิดขึ้นบนเกาะหมากเนี่ยจะไปสู่เป้าหมายความสำเร็จนะครับผมปี หกสิบห้าเนี่ยเป็นปีที่เราจะเริ่มต้นทำฐานข้อมูลแล้วก็เริ่มต้นทำแผนปฏิบัติการนะครับส่วนในปี หกสิบหก ก็คือเรามองว่าเมื่อเราได้แผนปฏิบัติการแล้วเนี่ยเราจะสามารถขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการได้มากน้อยแค่ไหนเราก็ท้าทายด้วยร้อยละความสำเร็จการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการ ของการจัดการขยะตามหลักการ Circular Economy ในพื้นที่เกาะหมากรวมไปถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็เช่นเดียวกันครับว่าร้อยละความสำเร็จในการดำเนินการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการฉบับนี้จะเป็นไปได้เท่าไหร่ แต่นี่เรายังไม่ได้ใส่ตัวเลขไว้ฮะว่าความสำเร็จจะเป็นร้อยละเท่าไหร่เนื่องจากว่าเราขอดูความยากง่ายขอดูความซับซ้อนของปัญหาขยะของเกาะหมากก่อน ก็คือจะได้ในปี หกสิบห้า นี่แหละเราจะรู้แล้วล่ะว่าฐานข้อมูลของการจัดการขยะเกาะหมากเป็นอย่างไรเพื่อเราจะออกไปเป็นตัวชี้วัดในปี หกหกเจ็ด ต่อไปว่ามันควรจะขับเคลื่อนได้ไปสักร้อยละเท่าไหร่ พอถึง ปี หกแปดเนี่ยครับ เราพูดถึงร้อยละความสำเร็จในการลดการทำลายขยะแล้วเนื่องจากว่าสิ่งที่อปทมองคืออะไร ปี เจ็ดสิบ ซึ่งปีสุดท้ายที่เราดำเนินการในเรื่องนี้เนี่ยเราจะมองว่าขยะที่เกิดขึ้นจากภาคการท่องเที่ยวบนเกาะหมากเนี่ยจะถูกนำไป ทำลายน้อยลงไม่ว่าจะเป็นการฝังกลบก็ดีหรือว่าจะเป็นการเผาก็ดีอะไรที่เป็นการทำลายเนี่ยเราคิดว่ามันควรจะต้องมีการบริหารจัดการที่ดีขึ้นไปสู่การทำลายที่น้อยลงนะครับผมเพราะฉะนั้นในปี หกแปด หกเก้า หกศูนย์ เนี่ยเราก็มองเป้าหมายคือ ร้อยละ ในการลดการทำลายขยะของภาคการท่องเที่ยวของเกาะหมาก นั่นก็คือเราต้องมีกระบวนการดำเนินการอย่างไรก็ตาม ที่ขยะจะไปถึงปลายทางหลุมฝังกลบหรือว่าเตาเผาเนี่ยให้มันได้น้อยลง เพราะฉะนั้นหลักการคิดของการดำเนินการของอปทในพื้นที่เกาะหมากเราก็มองตั้งแต่กระบวนการต้นทางเลยครับทำอย่างไรถึงจะลดผลิตภัณฑ์ที่จะก่อให้เกิดขยะขึ้นมาบนเกาะให้น้อยลง เมื่อเช้าเนี่ยเรามีคำพูดคำว่า green procurement ซึ่งอันเนี้ยทางอปทเราเอง แล้วก็ทางพันธมิตรเราก็มองเป้าหมายเดียวกันว่า เราควรจะต้องมาจำแนกดูซิว่าตัวผลิตภัณฑ์ที่เรานำไปใช้ในภาคการท่องเที่ยวเกาะหมากเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยวงจรชีวิตของผลิตภัณฑ์เหล่านั้นเนี่ยมันไปถึงไหนบ้าง สุดท้ายต้องไปถึงหลุมฝังกลบต้องไปถึงเตาเผาไหมมันจะมีกระบวนการยังไงบ้างที่ผลิตภัณฑ์เหล่านั้นเนี่ย จะต้องไปสู่ปลายทางหลุมฝังกลบกับเตาเผานะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางที่อปทได้ร่วมคิดกับทางพันธมิตรที่ทำงานบนเกาะหมากสองก็คือแน่นอนนะครับ มันคงจะเป็น zero waste อาจจะเป็นไปได้ยาก อาจจะเป็นค่อนข้างจะเป็นอุดมคติมากเกินไป ถ้าเรามองถึงระดับความเป็น zero waste นะครับ เราก็มองว่ามันก็ต้องมีขยะบางส่วนนั่นแหละ ที่จะต้องนำออกจากเกาะหมากไปสู่การ อะไรการทำลายหรือการกำจัด ในในพื้นที่นอกเกาะนะฮะ เพื่อที่ว่าเราจะสงวนรักษาพื้นที่บนเกาะหมากเนี่ยให้เป็นพื้นที่ที่ปลอดขยะว่างั้นเถอะเมื่อเช้าเราเห็นภาพกระบี่ที่จางฮามเนตฉายให้ดูว่าเราก็ไม่อยากจะเห็นภาพของเกาะหมากเป็นงั้น แต่ในอดีตที่ผ่านมาเราเคยมีภาพอย่างเงี้ยบนเกาะหมากอยู่เหมือนกันนะถึงแม้ว่าจะไม่รุนแรงเหมือนที่กระบี่แต่มันก็เริ่มเห็นภาพดังกล่าวแล้วนะครับผม อันนี้ก็คือตัว roadmap ที่อปทมองไว้นะครับในการดำเนินการปี หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ ในการดำเนินการตามแผน บี ซี จี ในเรื่อง Circular Economy ครับเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราขาดพันธมิตรเราขาด ชุมชนที่ให้ความร่วมมือเราขาดสถานประกอบการผู้ประกอบการความร่วมมือ หรือเราขาด อะไรล่ะหน่วยงานที่เป็นเจ้าของภารกิจตัวจริงเสียงจริงความร่วมมือเนี่ยการเดินทางไปสู่เป้าหมายเนี่ยก็ค่อนข้างจะยากนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ หวังว่าจะได้รับความร่วมมือและก็ดำเนินการต่อไปได้นะขอบคุณมากครับ